สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัย ที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับแนะนำเข้ามาเยอะมากๆ ให้เชิญมาสัมภาษณ์ให้ได้ จะเป็นใครไปรับชมกันเลย คือของทุกอย่างจิตเอ่อจิตเป็นที่ตั้ง
อ่าจิตใจตัวเรา
อ่า คือตัวเรา
อืม
อ่าก็เหมือนที่ผมได้ศึกษาในข้อมูลมาก็จิตเราเป็นประธานเลยดีกว่าใช่ป่ะ
ไม่ไอศึกษาเขาเรียกว่ามันไอศึกษาตัวตัวนอก
ตัวนอกใช่ป่ะ
เราต้อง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 ปฏิบัติตัวใน
อ๋อ
ยังไม่ไปตัวนอกอ่ะเหมือนกับนักเรียนน่ะ แต่เรียนมาจบก็มีใบประกาศนะ
ครับ
เออ เหมือนที่เนี่ย ไปเรียนหมอมาจบมามีประกาศอ่าทีนี้จะเรียนหมอดูก็ไปโหราศาสตร์จบมามีใบประกาศ นะ โอ้จบมาแล้วมีใบประกาศเพื่อทางโลก ใครก็กูจบมาแล้ว
ครับ
แต่ภาคปฏิบัติเจ้าได้ทำไงถาม
อืม
ตัวเองไปศึกษารอบนอกแต่จิตใจปฏิบัติไม่ได้ตัวเองปฏิบัติไม่ได้ได้แค่นั้นก็ได้แต่รอบนอก
ไป ครับ ครับ
ถามมาตอบได้
วันนั้นวันนั้นผมเออก็ไปหาอาจารย์สำอางมาอาจารย์อ่างก็เดี๋ยวมาเล่าให้อาจารย์ฟังอีกทีหนึ่ง แล้วผมก็นั่งสมาธินะผมปกติผมก็นั่งอย่างเงี้ยนะนั่งแล้วเมื่อคือแม่โป้งมันชนกันใช่ไหม อย่างเงี้ยนั่งสักแป๊บ มันเหมือนว่าคือมันไปแล้วอ่ะคือจิตมันเราแต่ผมก็ภาวนาพุทโธแล้วแต่จิตอย่างเงี้ยในวิสาเรานั่งอย่างเงี้ยนะ ปุ๊บสักสักแป๊บนิ้วโป้งมันก็คลายอย่างเงี้ยนะคลายแล้วมือมันก็คลายออกใช่ป่ะ แต่จิตหนึ่งของผมก็บอกว่า ปล่อยไปเลยปล่อยปล่อยแล้วปล่อยไปเลยแต่ผมก็พุทโธนะแต่ผมก็ปล่อยนะแล้วผมก็ปล่อยไปปุ๊บแล้วเขาแล้วผมก็ปรึกษาอาจารย์อ่างว่าอันนี้ปล่อยถูกไหมแต่ผมก็ว่าแต่ผมก็ตามจิตผมดูเขาบอกว่าถูกแต่ถ้าเรามัวแต่ไปยึดติดว่าถ้ามันคลายออกแล้วเรามาชนเงี้ยอันนี้เราก็ไปไม่ถึงไหนอืม
การปฏิบัติปฏิบัติบางทีมันมันไม่ถูกต้องต้องปฏิบัติจิตใจตัวเรา
อืม
จิตเราเคยเคยโลภมากไหม
ครับ
อ่าเราก็ทำยังไงให้มันโลภร้อน น้อยลง
อืม ครับเอ่อถ้าโลภมากให้ให้มันเบาลงใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
อ๋อ
ทำยังไงอ่ะ
ครับอันนั้นตัวเราต้องรู้อยู่แล้วอ่าใช่
อ่า มันไม่ต้องไปฝึกอย่างอื่นเราฝึกจิตตัวเอง
ฝึกจิตก่อนนะ
เออไม่ต้องไปฝึกกรรมกรรมฐานนั่นมันอีกขั้นหนึ่งแล้ว
อาจารย์ให้ฟังจิตก่อน ใช่ป่ะฮะ
อืมภาคพื้นปฏิบัติไอ้จิตเรายังไม่ได้เลยจะไปเอาตรงนี้โอ้โห
อ๋อ
มันข้ามไปแล้ว
นะฮะ แต่แต่แต่ผมเป็นคนที่ชอบนั่งกรรมฐานมาตั้งแต่ช่วงอายุเอ่อ หลังประมาณปีปีสามเก้าสี่ศูนย์พอน้องชายฝาแฝด
อุ้ยกรรมฐานนั่นมันกรรมฐานไอ้กรรมฐานไอ้ไม่ใช่กรรมฐานมันไม่ถูกต้องกรรมฐานคือพิจารณา
เออท่านเสีย
ลดละรูปเสียงกลิ่นรสโลภโกรธหลงคือกรรมฐาน
อื ครับ
เคยโลภก็ให้มันน้อยลง
ครับ
นะ รูปเสียงกลิ่นรส
ครับ
เออ โลภโกรธหลง
ครับ
เคยหลงอะไรก็ออกมามั่ง
ครับ
เออต้องตัวนี้ไอ้กรรมฐานนะมันมันไอ้สำหรับที่เขา
ดีครับหลวงปู่ชี้เออชี้แนะ
ขั้นอีกขั้นนึงไปอีกแบบนึง
เพราะอย่างนี้ถ้าเราทำไอ้ตรงนี้ได้คือเวลามันฝึกมันก็ง่ายขึ้น
อ่า อ้าวก็ใช่ดิตัวนี้เองไปฝึกนั่นมันไปกรรมฐานนั่นกรรมฐานจอมปลอม
อืม
หลอกลวง
ครับ
แหมบางคนบอกแหมไปฝึกกรรมฐานที่เขาใหญ่มาเดือนจบมามีใบประกาศสำเร็จกรรมฐาน กลับมามันลดละอะไรไม่ได้เลยใช้ชีวิตก็เหมือนเดิม ยังโลภโกรธหลงอยู่เลย
ครับผม
บางทีอ้าวโหพอเย็นมาเฮ้ย เขาสั่งเลยว่า ที่จบกรรมฐานมีใบประกาศมา
ครับ
นั่งดูโทรทัศน์ทีวียังโลภโกรธหลงยังกูก็ ลงทุนไปแล้วกูจะเอาไม่ได้กำไรกูก็ขาดทุนไม่ได้แล้วกูจะเอา
ครับ
นี่กรรมฐานจอมปลอม
ทอดไว้
อิสวาสูติใช่ไหมฮะเป็นเออเป็นคำเออเป็นคาถาภาวนาใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ของหลวงปู่ศูนย์นะฮะ
อ่าของหลวงปู่
อิสวาสูติ
อ่า
สาธุ
ก็ตั้งนะโมขึ้นไปก็ได้เลยอิสวาสูติ
อิสวาสูติ
อ่าพูดดังๆอีกที
อิสวาสูติ
อีกทีนึง
อิสวาสูติ
อ่า เอาไป
อิสวาโสติ
อ่า
อิสวาโสติ อิสวาโสติ
วันนี้ขอขอบคุณ บุคคลสำคัญ ที่ให้เกียรติมางานคืนสู่เหย้า ศิษย์เก่าเล่าประสบการณ์ กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอบุคคลสำคัญท่านต่อไป